ครูลูกกอล์ฟฟาด ถ้าจะเงียบขนาดนี้ขอออกจากวงการบันเทิง ล่าสุดติวเตอร์ดีเจชื่อดังครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์ที่เป็นอีกหนึ่งคนดังที่มักคอยออกมาพูดเรื่องปัญหาบ้านเมืองอยู่ตลอด รวมไปถึงวิจารณ์การทำงานของภาครัฐ ผ่านทางโซเชียลส่วนตัวทั้ง Instagram Facebook และ Twitter โดยล่าสุดทางครูลูกกอล์ฟได้ออกมาประกาศขอลาออกจากวงการบันเทิง ปมดาราเงียบกริบ ไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน สาถ้าจะเงียบขนาดนี้ก็ไม่อยากเสียเวลาอยู่ ซึ่งก็มีข้อความว่า ลูกกอล์ฟขอออกจากวงการบันเทิงนะคะ เพราะถ้าจะเงียบขนาดนี้ ลูกกอล์ฟไม่ต้องการเสียเวลาอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนไม่เอ่ยถึงลูกกอล์ฟในฐานะคนในวงการบันเทิงอีกนะคะ ปกติเข้าไปแค่นิ้วก้อย วันนี้ขอเดินออกมาแบบเต็มตัวแล้วค่ะ ต่อจากนี้ขอให้พี่ๆนักข่าวทุกสำนัก ที่เห็นข้อความนี้กล่าวถึงลูกกอล์ฟในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องเชื่อมโยงลูกกอล์ฟกับคำว่าวงการบันเทิงอีก ขอบคุณนะคะ และไม่ต้องทำข่าวเรื่องนี้ค่ะ เสียเวลา เอาเวลาไปทำข่าวช่วยประชาชนค่ะ และลูกกอล์ฟของดรับงานในวงการบันเทิงทั้งหมด ไม่ต้องติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งก็มีแฟนๆ แห่เข้าไปคอมเมนต์ และแชร์ข้อความดังกล่าว กันอย่างล้นหลาม เมื่อคืนนี้ แฮชแท็กครูลูกกอล์ฟขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทย งานนี้ดาราคนดังเข้ามาแสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงชาวเน็ตที่ต่างชื่นชม ในความกล้าท้าชนของครูลูกกอล์ฟที่ใช้เสียงของตัวเอง ช่วยเหลือประชาชน พร้อมเรียกร้องให้ดาราคนดังคนอื่นๆ ออกมาช่วยเป็นกระบอกเสียงบ้าง